กราบนมัสการครับ หลวงปู่
เจริญพร
ครับ หลังจาก
เจริญพรศรัทธาญาติโยม FC ทั้งหลายของ ช่องแอดมิน ช่อง YouTube ที่ได้มา กราบนมัสการในเช้าวันนี้ ในวันนี้
ปีหน้า
ในงานพุทธาภิเษก ตั้งแต่ 18-19 มกราเป็นต้นไป
ครับ
นั่น
ครับ
ครูบาอาจารย์เกจิอาจารย์ดังๆหลายรูปหลายท่านที่ท่านจะมา
ครับ
ก็คอยดูในโอ่งน้ำมนต์ของเกจิอาจารย์นั่นเอง
ครับ
ครับ
พุทธาภิเษก เบิกพระเนตรองค์พระมหาจักรพรรดิทันใจนาคเกี้ยว
ครับ
ณสถานธรรมพรหมปัญโยนนไพร บ้านข่อยหมู่ที่ 5 ตำบลบ้านจานอำเภอพุทธไธสงจังหวัดบุรีรัมย์ของเรา
ครับ
จะเป็นสถานธรรมสถานปฏิบัติธรรม แห่งตำบลบ้านจานอำเภอพุทธไธสงเราตลอดไปและในภายภาคหน้า ขอบอกบุญไปถึงศรัทธาญาติโยม อุบาสกอุบาสิกา FC ทั่วฟ้าเมืองไทย ต่างประเทศก็ดี ให้ได้รับรู้ ว่าแอดมินของพวกท่านได้มาถ่ายทอดถ่ายทำ ส่ง ไปให้พวกท่าน ได้รู้ได้เห็น นะทั้งสองชุด ก็ออกจากสถานธรรม นะปู่สถานธรรมแห่งเดียวกัน นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัย นะ ทุกอย่างแค่เป็นแนวทางนะคุณโยม
ครับ
อาตมาไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน
ครับ
นะ
ครับ
ตัวเลขก็เป็นแค่ตัวเลขคำนวณ นะ ประจำวันประจำเดือนเท่านั้น นะเพราะฉะนั้น ศรัทธาญาติโยม ที่ได้ดูได้ฟัง จากช่อง
ทุกช่อง
YouTube หรือช่องแอดมินแล้ว นะ 18-19 มกราคมหลังปีใหม่แล้ว ก็เหนื่อยเพราะอาตมาภาพอยู่รูปเดียว ทุกท่าน ที่ได้ชมจากช่อง YouTube ช่องแอดมินที่ส่งไปให้เนี่ยโปรดวิเคราะห์โปรดวิจัยโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชม
อีก
ฟังความฝันเมื่อคืนเนี่ย
อ่ะ
พ่องๆเอ้ย
อืม
เมื่อคืนนี่ฝันดีหายฝันแปลกประหลาดตัง
อืม
เอาทับทนหน่อยนะ
ฝันว่าขุดสระใหญ่ มีต้นดอกบัวเต็มเลย
อืม
แต่ในมีต้นดอกบัวเต็มบัวกับเต็มงาม
ครับ
แต่ว่าข้างล่างนั่นเป็นน้ำคอนมันเนี่ย
อ๋อ
เป็นน้ำคอน
น้ำใกล้จะแห้งแล้วเนาะน้ำค่อน
เจ้าก็มาใส่ม่องเจ้าก็มาดักม่อง
อืม ครับ
ข่อยก็ไปน้ำเพิ่น
ครับ
ตอนไปน้ำเพิ่นนั่น บ่ได้เป็นสงฆ์เนี่ย
ครับอืมเป็นโยมเนาะ
เป็นโยม เป็นแค่บ่าวน้อยอยู่พุ่น
ครับ
ไปน้ำเพิ่น
ครับ
เพิ่นก็ว่าเอาติล่ะเอามาลงน้ำหมู่ติล่ะ
เออ
เขาก็เลยเอาลงน้ำหมู่
ครับ
หมู่เพิ่นนั่น เป็นม่องห่าง
มองห่าง
เพิ่นก็ได้แต่ละตัวใหญ่ๆจังซี่
ครับ
แต่ของหลวงตานั่นเป็นม่องที
บางที
ปาดหิวขึ้นมาจากสาดึงขึ้นมาบ่หวาดบ่ไหว
มีแต่ปลาซิวปลาสอยอยู่สั่น
แม่น
เออ
เต็มเลย
เออ
บัดนี้ <coughs> สาวขึ้นมาได้เครื่องแล้ว
ครับ
มันหนัก
อืม
เขาก็เลยฝากโยมซอย
ได้ดึงแน่
โยมผู้นั้นก็เลยว่าห้วยผมมากราบหลวงตาผมสิมายืมเงินหลวงตามาสั่น อู้ตาย
อืม
นี่
อืม
สิมาขอยืมเงินหลวงตาแม่มาสั่น
เออ เราเป็นไปได้ต่อมัน
เฮาก็ ถามว่า เฮาค้างตัวอยู่แต่เหิงเฮาติดตัวอยู่แต่เหิงบ่แม่นผมสิมาขอยืมเงินไปใช้หนี้เขาว่าซั่น
อืม เออ
ยิ้มลายไปเลยครับปู่
เท่าใดล่ะว่าซั่น
เสียเอาหลายปานใด
สิเอาหลายปานใด
หลวงตาบอกว่า
คือเลยถามว่าสิเอาหลายปานใด เขาก็เลยบอกมา
เท่าไหร่ครับ
ฟังธรรมนั่งสมาธิ
เพิ่นบอกมาแม่พ่องๆ
ครับ
ฟังธรรมจนนั่งหลับ
เฮาสิบอกดีบ่นี่
บอกดีครับดีครับดีครับ
บอกครับเป็น
ดีมากเลยครับ
ที่ว่าปู่
ความฝันครับ
คันบอกมันก็สิออกไปนี่ที่นี่
บอ เฮ็ดมือเอาก็ได้
<laughs> มันมี8
อืม
แปดเอาเขียนคนละแปดอ่ะ เฝ้าเขียนเลยแปดนิมิตฝันปู่สถานธรรมนะครับแปดอย่างน้อบาน
เออ
มันบอกว่าขอ850 บาทก็ได้ดอกว่าซั่น
850
850
ครับ อืม
นั่นล่ะขอยืมเท่านั้นล่ะ
แล้วหลวงปู่ให้บ่
หูเมื่อพอดี
โอ้ผมเบื่อแจ้งพอดีว่าซั่นเถาะ
บ่แจ้ง
โอ้
ตี 3
ตี 3เออ
หูเมื่อพอดี
ครับ
ก็เลยว่าเอ้า
เห็นบ่บันทีเด็ด
ถ้านิมิตฝันว่ามีคนมายืมเงินนี่ มื้ออื่นสิมีญาติโยมมาหา
แม่นอีหลี
แม่นอีหลีนี่ขอหมอ
แม่นอีหลี
แม่น
แค่แม่อยู่นี่แม่นหมดนี่นั่นพอ
มาบ่มาหลายสำนักมาหาคนเหรอ1 2 3 4 5
หกก็พอพุ่น
โอ้โหก็พอเพิ่นมาก่อนแล้ว
นั่นล่ะ
เออ
นี่
นี่ อืม
นะเพราะนั้น
850
คืองามคืออยู่
เพราะนั้น แจ้งมากก็เลยขึ้นมาเทิงศาลา
ครับ
พอขึ้นมาปุ๊บ โยมแม่ออก 2-3 คน หอบเสื้อหอบสาดมาถวายนั่นสาดไม้เพิ่นนั่น
ครับ
นั่นพร้อมทั้งกับข้าว พร้อมทั้งกับข้าวกับน้ำ นะก็เลยว่า มีโยมนางหนึ่งอ่ะผัวเพิ่น เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนอนติดบ้านติดเตียงอยู่
ครับ
เงินสิรักษาก็บ่มีเงินสิไปหาหมอก็ยาก
ครับ
ก็เลยให้ ยายนี่ จุดธูปอธิษฐานเอา
ครับ
เพิ่นจุดธูปอธิษฐาน
ครับ
เพิ่นอยากมีเงินพาผัวเพิ่นไปรักษา
ครับ
ก็เลยให้ธูป กุมาร ให้เพิ่นไปจุด
ครับ
เพิ่นก็ไปจุดนั่นอธิษฐานเอานั่น
อ๋อจุดไว้มื้อเช้านี่บ่ครับ
นั่นแม่น
ตรงกันเป๊ะ
อ่า
805แม่นทำไมมันตรงกัน
ตรงกันเป๊ะเลย
นะ มาตรงกับความฝันของปู่นี่ตัวนี้
ของ ปู่ครับ
นี่ปลาก็ได้หลายหลายปลา
มันจะโค้งลงดู ไงมันก็โค้ง
เอา
สรุปว่า
อันนี้คือเลขความฝันเมื่อคืนนี่
เล่าสู่ฟัง
อันนี้เล่าสู่กันฟัง
เล่าสู่กันฟัง
นะ แต่หลวงตานั่น วิเคราะห์แล้วพิจารณาแล้ว ในมื้อนี้เช้านี่ มันคือยังเป็นจริงนี่
อ๋อ
มันคือยังที่มีญาติโยมมาหาอาตมาหลาย
ครับ
คือกันกับได้ดึงอันนั้นขึ้นมานั่น
สาวแหขึ้นมานี่แหละสาวปลา
มองดังอ่ะ อะไร
ผมว่า ถึงแล้วล่ะเลขในซองนั่นล่ะเลขซองนั่นล่ะได้ปูงได้ปลาเนาะ
ครับ
ฝันมาได้นี่
อันนี้คือความฝันซื่อๆดอก
อันนี้คือความฝัน
อันนี้เพิ่นยืมเงินเด้อ
ความฝัน
แล้วเรามีคนมายืมเงิน
850
แต่ว่าบ่ทันได้ให้
ครับ
บ่ทันได้ให้เพิ่นฮู้เมื่อก่อน
ครับ
แค่นั้นเอง
ครับ เดี๋ยวไปดูเลขธูปกันนะครับ
เลขธูป
ที่
เบิ่งนี่หยังนี่เขียนให้เรานี่
เขียนให้แล้วก็เหมือนกัน
850
ก็โยงมาที่ละนั่นโยงมาทางนี้
805 850นี่
อยากให้เพิ่นเบิ่งแท่งธูปแท้
ไหนเพิ่นต้องเห็นธูป
ๆ10ปากว่าไม่เท่าตาเห็น
บ่
เออยกมาแตกซะล่ะธูป
ซะเนาะ
สนอ
แตกซะเนาะแตกซะเนาะ
งวดที่แล้วก็อยู่หัน
ยกมาต่อหน่อย
แตกซะเนาะแตกซะเนาะ
งวดที่แล้วก็
เอาแตกซะเนาะแตกซะเนาะ
061
แตกซะเนาะ
เออ
นั่นไง
ไหนอวยที่
นั่นไงแตก
ถ่ายหรือยัง
หัน
นั่นไง
หันมานี่
อันนี้โอ้อันนี้580
580
580
แต่อันนี้850
อันนี้เพิ่นขอ850 บาท
ปู่ฝันนะครับฝัน
ซูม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 
ครับ
เอางวดที่แล้วยังอยู่ยังไม่แตก
งวดที่แล้วยังไม่แตกนะ160น่ะนะอีกแท่งหนึ่งน่ะ
อันนี้160
ก็เขียนก็ส่งให้อยู่ด้วยล่ะ
มันก็เลยบังเอิญตรงกันกับปู่ฝันว่า มี
เอาบัดทิ้งท้ายพี่น้องเอ้ย ปู่ถามว่าพอใจบ่ แอดประวัติอะไรก็ พอใจบ่
ใจ
ใจ
พอใจบ่
ใจอยู่ครับ
เพิ่นสิให้นอนอีกคืนนึงแต่
บ่
ได้อาบน้ำ
มาสุดท้ายว่าจะลืมเด้อ18 19พุ่นน่ะ
เพิ่นสิให้ยกซอยยกเลย
อย่าลืมว่า18 19
<laughs> เออ เออ ให้ไปแล้วว่าให้ไปนั่นพอใจบ่904นั่นน่ะกับ850น่ะพอใจบ่
ปีใหม่เด้อ
ถ้าบ่พอใจก็ อย่าลืมเด้อ18 19แล้วว่า เอาเราบอกมื้อนั้น มื้อไอ้
ผ้าป่า
ผ้าป่า ผ้าป่า วันที่ 18 19 มกราคม 2568
อันนี้
โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผม 1ไลค์ 1แชร์ 1การกดติดตามนะครับ